ตอนขี่รถนะมันถามว่า นกเดินมาหามันหรือเปล่าบอกไม่ได้เดินแล้วนกก็ยิ้มหัวเราะเว้ย มันก็เลยนึก
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เฮี้ยน Channel นะครับ ในช่วงของเฮี้ยนStory นะครับ เช่นเคยกับเรื่องราวประสบการณ์สยองขวัญเรื่องราวตื่นเต้น เรื่องอาถรรพ์เรื่องหลอนๆ เรื่องเฮี้ยนๆ เรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์วิญญาณและผีต่างๆนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาแนะนำตัวสักนิดนึงครับ
ค่ะ ชื่อนกค่ะ
นะครับ ตอนนี้ทำอาชีพอะไรบอกได้ไหม
ตอนนี้เปิดร้านอาหารค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะอยู่แถวไหนเอ่ย
ค่ะ อยู่ฝั่งธน
ฝั่งธนอ่ะโฆษณาก่อนเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อร้านกินสนุกค่ะ
โอ้กินสนุก search หาเลย
ใช
เจอ่แน่นอน
กับเปิดร้านล้อแม็ก
อ๋อล้อแม็ก
ค่ะชื่อร้านกูแม็ก
กินอาหาร กินอาหาร
แล้วก็ทำมาทำรถก่อนแล้วก็
มาทำรถก่อนแล้วก็แวะไปกินข้าว
ใช่
อ่ะเราไม่เสียเวลาเรื่องราว
ค่ะ
วันนี้ได้ข่าวว่ามีหลายเรื่อง
ใช
ใช่ไห่มครับอ่ะเรื่องแรกก่อนเลยเกี่ยวกับอะไรครับ
ได้ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องของที่บ้านนกเลย
ครับ
นะคะ นก เรื่องเนี้ยจริงๆอ่ะบ้านหลังนี้คือคุณปู่ปลูกให้คุณพ่อกับคุณแม่ตอนแต่งงานกันเลย
ครับ
ค่ะก็คือทั้งหาไม้ทั้งทุกอย่างปลูกเองอะไรเองคุมช่างเองหมดเลย แล้วก็นกก็เกิดที่นั่นแล้วก็โตที่นั่นมาอยู่ตั้งแต่เด็กจนโต
เออ
ค่ะ ก็ตอนที่อยู่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะก็อยู่ในห้องห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องที่เกิดเหตุเนี่ยแหละ
ครับ อืม
เป็นห้องนอน
อือฮึ
อยู่จน
ลองอธิบายรูปร่างของบ้านให้ก่อนได้ไหมครับ
รูปร่างห้องค่ะบ้านจะเป็นถ้าเป็นตอนแรกเลยจะเป็นไม้ทั้งหลัง
ครับ
แล้วก็พอนกโตมาตอนที่เจอเนี่ยก็คือมีการปรับเพราะว่ามันน้ำท่วมสมัยก่อนฝั่งธนน้ำจะท่วมสูงมาก
อืม
พายเรือได้เลยอะค่ะ
ครับ
ก็ปรับเป็นชั้นล่างเป็นปูน
อืม
ชั้นบนก็ยังเป็นไม้เก่าอยู่
ครับ
ค่ะ ในห้องนอนเนี่ยก็คือแต่ตอนแรกเลยอะคุณพ่อนกก็คืออยู่ห้องเดียวกันหมดเลย แล้วก็สมมุติถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมใช่ป่ะคะ
ครับ
เขาจะทำตัดออกมาส่วนหนึ่งเป็นห้องพระ
ครับ
แล้วเวลาเปิดประตูขึ้นไปชั้นสองเนี่ยต้องผ่านห้องพระก่อน
เออ อ่าฮะ
แล้วก็เปิดมาเป็นห้องนอน
ครับ
ซึ่งคุณพ่อเขาคงอยากทำเป็นสองห้องเขาเลยทำประตูสองบานเข้าห้องนอน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่จริงๆอ่ะเป็นห้องเดียวแต่มีประตูสองบาน
อ๋อครับ ครับผม
ค่ะ นกจะนอนฝั่งหนึ่ง
อืม
ตรงประตูฝั่งหนึ่งกับน้องสาว
ครับ
แล้วก็คุณพ่อแม่นอนอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
แล้วพอเริ่มเราเริ่มโตคุณพ่อเขาเลยอยากให้เป็นห้องของน้องกับนกสองคน
อ่าฮะ
พ่อเขาก็เลยลงมาทำห้องข้างล่างกับคุณแม่ แล้วก็นกกับน้องตอนแรกก็คือแยกห้องกัน นกจะอยู่ฝั่งขวาน้องอยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็สรุปไปมาน้องก็บอกว่าเอ้ยมานอนฝั่งเดียวกันดีกว่า
อืม
ก็เลยย้ายเตียงมาฝั่งเดียวกันแล้วก็เอาโต๊ะหนังสืออีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นฝั่งที่เกิดเหตุเนี่ยแหละ
อืม
ตอนที่นอนอ่ะคือว่าห้องมันไม่ได้กว้างมากค่ะ เตียงก็คือเป็นวางเตียงเดี่ยวสองเตียง
ครับ
คู่แล้วก็จะเหลือทางตรงกลางเล็กๆเลยอ่ะ
อ่า
อ่านกก็นอนไปนานแล้วนะตอนนั้นเข้ามหาลัยแล้วอะค่ะ
อ่าอ่า
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนมีอยู่คืนนึงอะอยู่ๆก็คือนกเหมือนผีอำทั่วไปเลยคือหายใจไม่ออก แน่นมากเลยแล้วก็แบบ หายใจไม่ออกพยายามดิ้นดิ้นดิ้นจนหลุด พอหลุดเสร็จก็คือ นกก็พยายามเรียกน้องอ่ะเพราะนกก็ยังได้ยินเสียง ที่ห้องพระ
อืม
ห้องพระคือได้ยินเสียงเดินจาก ประตู ค่อยๆเดินแบบช้ามาก ต๊อกต๊อก ต๊อกต๊อก มาเรื่อยๆค่ะมันเป็นไม้จนมาถึงประตู
ไอ้ต๊อกต๊อกเนี่ยเป็นเสียงแบบเท้าเปล่าหรือเสียงใส่รองเท้า
ใส่รองเท้าทำเสียงไม่เป็นอ่ะเป็นเสียงเหมือนเดินบนไม้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ซึ่งตอนแรกที่นกฟังเนี่ยนกก็พยายามคิดว่า เสียงไม้ปะวะ
เออเออเออ
แต่ทำไมคือจังหวะมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วคืนอื่นมันไม่มีไง
อ่าฮะอ่าฮะ
เราก็พยายามเอียงฟังแต่ตอนนั้นคือกลัวมากแล้วก็ บังคับให้น้องห้ามนอน
เออ
แล้วนกก็บอกน้องว่าได้ยินเสียงเดินไหม
เออ
น้องบอกว่าไม่ได้ยิน
อ้าว
ก็คือนั่งกันอยู่อย่างนั้นน่ะนกก็แบบ เฮ้ยทำไงดีน้องน้องก็เลยบอก ทำไมต้องมาทำพี่ฉันน้องโมโห
อ่าฮะ
จะไปเปิดประตู
อ่าฮะ
นกก็ห้ามบอกไม่ให้เปิด
เออ
เขาเลยแกล้งเดินเร็วขึ้นค่ะ
ฮะ
ใช่พอน้องจะเปิดประตูอ่ะเขาก็เดินแกล้งแบบเดินให้มันเร็วขึ้นอ่ะ
ฝีเท้าก็ตอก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 มาเร็วๆเงี้ยเหรอ
ใช่จำเสียงไม่ได้นะแต่เสียงมันรู้อะว่าเป็นคนเดินเพราะเวลาเราเดินคนที่เดินไม้ปกติอะมันจะมีเสี
อ่าฮะ ครับ
ยงการลงเท้าอะค่ะ
อืม
เออคราวนี้นกเลยยิ่งกลัวใหญ่เลยแบบคือตัวสั่นเลยแล้วก็บอกน้องว่าไม่นอนแล้วก็คือนั่งอยู่อย่างนั้นนะทั้งคืนจนเช้า
อืม อืม ครับ
แล้วกว่าจะหลุดจากผีอำก็คือใช้เวลานานมากเลยนะกลัวแล้วพอไปที่มหาลัยอะค่ะ ก็คุยกับเพื่อนเพื่อนบอกว่า เป็นอะไรคือเราเหมือนเราเครียดอะ
อ่าฮะ
เพื่อนก็เราก็บอกว่าเราไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
เออ
เจอแบบเนี้ยแต่ก็ไม่รู้นะว่า เป็นจริงหรือไม่จริงเพราะเรายังไม่ได้เห็นอะไร
ครับ
เพื่อนก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็ไปเรียน พอคืนที่สองเหมือนเดิม
อืม
อำอีกแล้ว <coughs> ขอโทษค่ะอำอีกแล้วคือแบบว่า
เขาจะเริ่มจากผีอำแล้วก่อนแต่มันคล้ายๆว่าอึดอัดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่
อ่าฮะ
คือดันแล้วเราหายใจไม่ออกจนเราหลุดแบบขยับตัวอะไรไม่ได้เลยอะ
ครับ
เราก็แบบเอาอีกแล้วพยายามเรียกน้องกว่าน้องจะรู้เรื่องก็คือแบบว่า นานอะแล้วพอน้องรู้เรื่องก็น้องบอกอีกแล้วเหรอใช่
อืม
เขากดอีกแล้วคราวเนี้ย น้องอะเห็นว่าเราอะนั่งร้องไห้
ฮะ
อยู่
ครับ
แต่ตอนนั้นเราไม่รู้นะว่าน้องเห็นเรานั่งร้องไห้
เออ
น้องน้องมันก็เลยกลัว
เออ
เราก็ว่าทำไมน้องมาทำหน้ากลัวเราก็ถามว่าเห็นอะไรหรอมันบอก
เออ
ไม่มันก็บอกพี่นกโอเคไหมบอกไม่โอเค
เออ
เขาเดินอีกแล้วแล้วเขาคราวเนี้ยเขามายืนให้นกเห็น
โอ้ย
คือเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยสีแดง
เออ
ผมยาว
อ่าฮะ
แล้วก็คือแต่เขาหน้าสวยมากเลยนะ
เออ
หน้าสวยหน้าไทยตาโต
อ่าฮะ
ไม่ยิ้มไม่ทำอะไรทั้งสิ้นคือทำหน้านิ่งๆคือเราก็กลัวมากเราไม่รู้ว่าทำไงคือ ก็แบบไม่กล้านอนอ่ะแล้วก็บอกน้องว่าเฮ้ยไม่กล้านอนทำไงดีคือกลัว
อืม ครับ
แล้วเราก็ไหว้แบบทั้งสวดมนต์ทุกบทที่เรามีสมัยก่อนสวดมนต์อยู่แล้วก็เลยจำได้แต่เดี๋ยวนี้สวดไม่ได้แล้วนะ
อ่า
ตอนนั้นสวดตลอด
ครับ
ก็ท่องท่องท่อง ไม่หายอ่ะก็เลยนั่งกันแล้วก็หลับกันไปตอนไหนไม่รู้พอเช้าก็อีกแหละเพื่อนทักอีกแหละก็จะเป็นมีโต๊ะที่แบบเรานั่งกันประจำโต๊ะม้าหิน
อืม อืม นะครับ
เพื่อนก็บอกเฮ้ย ไม่นอนอีกแล้วเหรอมันดูออกอ่ะคือไม่ได้นอน
เออดูโทรมๆอะนะ
ใช่คือแบบเพลียๆอะไรอย่างเงี้ยเราบอกว่าเฮ้ยแก
อ่าฮะ
อีกแล้วว่ะ
ครับ
มันก็บอกเราว่ามีอะไรนะ แกไปทำอะไรเปล่าทำอะไรที่ไม่เคยทำเปล่าบอกก่อนหน้านี้เคยทำเคยเจอไหม
อืม อืม อืม
พอนี่เจอที่บ้านที่เราอยู่ตั้งแต่เด็กไง
เออ
บอกไม่เคย เพื่อนก็บอกว่า แกต้องทำอะไร
อืม
ไม่ได้ทำอะไรเลยทำอะไรล่ะก็นอนปกติ
อืม
มันก็ถามสวดมนต์บ้าบอกเป็นคนที่สวดมนต์ทุกคืนสมัยก่อนนะไม่ใช่ตอนนี้ สมัยก่อนตั้งแต่เด็กเลยอ่ะจะต้องสวดมนต์ทุกคืน
อืม
ซึ่งน้องสาวไม่เคยสวด
อืม
เราก็บอกแต่น้องเราไม่ได้สวดหรือน้องแกไม่สวดมนต์วะ
อืม
อ้าวแล้วทำไมน้องไม่โดนน้องแกแข็งหรือเปล่า
อืม
อ่ะก็คุยกันประมาณนี้ พอคืนที่สาม โดนอีก
ต่อเนื่องเลย
ใช่โดนอีก
อ่าฮะ
คราวนี้เสร็จแล้วคือเราไม่ไหวแล้วอะแล้วน้องโมโหมากแบบโวยวายแบบอย่ามาทำอะไรพี่ฉันอะไรเงี้ยแล้วมันก็เห็นเราร้องไห้
เออ
เราก็บอกว่าเราไม่ได้ร้องไห้แต่เรากลัว
ครับ
เออพอคืนนี้ก็คือเจอเหมือนเดิมทุกอย่าง
อืม
พอไปที่มหาลัยปุ๊บเพื่อนบอกว่าเราว่ามี
อืม
แกย้ายเตียงปะย้าย
เออ
แต่ย้ายนานแล้วนะ
เออ
เออ อย่างนั้นแกลองขยับเตียงไหม ไปทับที่อะไรเปล่า
อ๋อ เออว่ะมีสิทธิ์นะ
เราก็บอกว่าที่มันเล็กมากเลยนะขยับมันก็ไม่เหลือที่อะไรบอกลองขยับนิดนึงก็ได้
เออ
เออเสร็จแล้วพอตอนกลางคืนคืนที่สี่เนี่ยก็คุยกับน้องว่าเพื่อนบอกอย่างเงี้ยน้องบอกเออลองขยับแล้วกันเสร็จแล้วเราก็เลยไปสังเกต
อือฮึ
เห็นว่าเสาที่หัวเตียงเราอ่ะ เป็นเสาที่ผูกผ้าอยู่
เอ้า
ผูกผ้าสามสีอ่ะ
อ่าฮะ
เราก็บอกน้องเออไม่เคย สนใจเลยแล้วเตียงเราอ่ะไปชิดตรงนั้น
อ่าฮะ
ไปติดเลยอ่ะ
ครับ
นกก็เลยบอกน้องว่า หรือว่าชิดเสานี้เปล่า
เออ
ลองเลื่อนไหม
เออหนีเสาหน่อย
ใช่
เออ
ซึ่งเลื่อนไม่เยอะเลยนะเพราะเพื่อนบอกว่าลองเลื่อนนิดนึงก็ได้เพราะที่มันเหลือน้อยไง
ครับครับ
เราก็เลื่อนพอเลื่อนเสร็จนอนสบาย
อ่ะไม่มาเลย
ไม่มาใช่
นอนสบาย ครับ
เราก็เลยแบบเฮ้ยหรือว่าจริง
อืม
ยังไม่แน่ใจแต่ก็เห็นแล้วนะแต่ก็ยังไม่แน่ใจ
อ่า ครับ
ก็เลยไปบอกแม่ว่าแม่ แม่เลื่อนเตียงเหรอ แม่บอกว่าใช่แม่ทำความสะอาด
เออ อืม
แล้วแม่เห็นมันมีช่องซึ่งเราอะเก็บช่องอันนั้นไว้เพราะว่าเราชอบทำของตก
อ่า
เราขี้เกียจเอามือเบียดเข้าไปมันหยิบไม่ได้เราก็เลย
อ่าอ่าอ่า ครับ
เป็นคนที่ให้มันห่างเองเป็นคนตั้งเตียงให้มันห่างเองแต่แม่เขาเห็นมันมีช่องเล็กๆก็มีไว้ทำไมเขาเลยชิ
เออ ครับ เออ
ดเตียงไปติดเสา
ครับ
เสร็จแล้วนกก็เลยบอกแม่ว่าแม่ห้ามเลื่อนไปชิดแล้วนะ
เออ
เพราะว่าหนูโดนแบบนี้แบบนี้ซึ่ง
เล่าให้แม่ฟังเลยใช่ไหม
เล่าตั้งแต่คืนแรก
เออ
เล่าให้พ่อฟังตั้งแต่คืนแรก
ครับ
แต่พ่อก็นะก็บอกว่าโอ๊ยมาเดี๋ยวพ่อจัดการเองผีผู้หญิงสวยไม่ใช่หรอ
เออ เออแต่ก็ไม่เคยจัดการเลย
ก็โดน3 คืนเลย
<chuckles> ครับผม
เราก็ร้องไห้ก็คือตักบาตรตั้งแต่วันแรกเลยนะเพราะเรากลัวมากแล้วเราก็ไม่กล้าขึ้นบ้านเองช่วงนั้น
อ่าฮะ เออ
เลย แล้วสรุปพอผ่านไปแม่เลื่อนอีกแล้วจ้ะ
เอา
แต่จำไม่ได้ว่านานเท่าไหร่แต่นานเลยอ่ะจนเราลืมไปละไม่ได้คิดอะไรละ คราวนี้พออำปุ๊บ พอตื่นปุ๊บไม่เรียกน้องนะเลื่อนเตียงก่อนเลยจ้ะ
รู้เรื่องเลย
เลื่อนเพราะติดจริงๆใช่เราก็เลยแบบ
อืม รู้เรื่องเลยว่ามันเคยทำมาแล้ว
พี่สาวเราก็เลยเรียกเขาว่าพี่สาวปากแดง
เออ
บอกพี่สาวทีหลังไม่ต้องมาอย่างนี้แล้ว
อืม
กลัว
เออ
อยู่มาตั้งแต่เด็กแล้วรู้แล้วว่าติดช่วยมาเตือนในฝันหรืออะไรก็ได้ได้ไหมคือไม่ต้องมาให้เห็นอะไรแล้ว
เออ เออเออ อืมใช้โทรมาดีกว่า
เรา ใช้ไม่ใช่
<chuckles>
นั่นแหละเราก็เลยแบบว่า
ครับ
พี่ไม่ต้องมาให้เห็นแล้วนะนกกลัวมาก
เออ
ตั้งแต่นั้นน่ะพี่เขาก็ไม่ได้มาให้เห็นจะ
ครับ
เขาจะมาเตือนด้วยเช่น บ้านเป็นไม้ใช่ไหม เหมือนเล็บยาวๆอ่ะแต่ตอนที่เราเห็นเราไม่เห็นเล็บเขานะ
อ๋อ
แกะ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 
โอ้ยเสียงมันบาดใจอะสิ
ไม่กลัวละ
อ่ะไม่กลัวแล้วด้วย
ไม่กลัวตอนนั้นไม่กลัวละมาเป็นเสียงแทนเราก็โอเคถ้ามาเป็นเสียงเรารับได้
ครับ อ่าฮะ
เขาจะมาเตือนเช่นถ้ามีคนมานอนบ้าน
อืม
สมัยก่อนคือน้องน้องญาติพี่น้องอ่ะจะอยู่ใกล้ๆกันบางครั้งก็มานอนเล่นที่บ้าน
อืมอืมอืม ครับ
แล้วเราไม่บอก เราต้องบอกเขาว่าใครมาเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกเขาตลอด
เออ บอกนิดนึง
ถ้าไม่บอกน้องโดนเพื่อนโดน้
โอ
เพราะบางครั้งเราลืมเขาก็เลยจะแบบ
ครับ
แก๊ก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 พอเราได้ยินเสียงแก๊กแก๊กแก๊ก อ๋อ ขอโทษค่ะพี่
อืม
คือต้องพูดชื่อด้วยนะน้องชื่อนี้ น่ารักแต่ว่าเขาทำตัวอะไรไม่ถูกใจนกขอโทษไว้ก่อน
เออ
นกก็พูดอย่างนี้นกขอโทษไว้ก่อนนะคะ
ครับ
แต่ขออนุญาตเขามานอนไม่แน่ใจกี่คืนถ้าพูดไม่เพราะหรือว่าทำอะไรไม่น่ารักก็ขอโทษแทนน้องอะไรเงี้ย
เออ
ต้องขออย่างนี้ตลอดแล้วก็มีตอนที่ลืมขอที่เจอ
อืม
อันนี้น้องลูกพี่ลูกน้องเจอ
อืม
ก็คือวันนั้นน่าจะถ้าจำไม่ผิดคือปีใหม่
ครับ
ก็เลยมานอนเล่นกันอะไรเงี้ยเสร็จแล้วด้วยความที่คุยโม้กันไปเรื่อยๆอ่ะ
เออ
ก็หลับกันตอนไหนไม่รู้
อ่าฮะ
แล้วเตียงก็คืออยู่ฝั่งเดิมเนาะเตียงน้องกับน้องสาวนกอยู่ฝั่งเดิม
ครับ
ซึ่งนกก็เสียสละมานอนฝั่งที่ว่าง
ครับ
โดยเอาเตียงที่แบบพับได้ค่ะ
อ่าฮะ
ไปนอนตรงนั้นแทนแล้วก็ให้น้องๆอ่ะนอนเตียง
ครับ
เสร็จแล้วพออยู่ๆตอนคืนนกก็ตื่นขึ้นมาตื่นหลับอยู่เงี้ยแล้วก็ตื่น แล้วรู้สึกแบบอยากดูว่าน้องหลับกันยัง
เออเออเออ
ก็เลยลุกขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็หันหน้าไปเพราะมันห้องมันจะเป็นตัว
เฮ้ย
L อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หันหน้าไปมองอยู่ตรงไป
เฮ้ย เจอ
เจอน้องมันลุกขึ้นมาอย่างนี้เหมือนกันแล้วก็หันหน้ามามองเรา
เฮ้ย
เราก็หัวเราะเป็นคนที่แบบชอบขำอะไรเงี้ยก็หัวเราะฮะ
เออ เออ
น้องมันทำหน้าโมโห
เอา
ลูกพี่ลูกน้องคนนี้โมโห แล้วมันก็นอนต่อเลย เราก็เอ้าเราก็เรียกชื่อแป้ง
เออ เออ
แป้ง ตื่นพร้อมกันเลย เราพูดเงี้ยตื่นพร้อมกันเลยแล้วก็ขำตื่นทำไมปวดฉี่เหรออะไรขอโทษ
เออเออพูดได้เออเออ
อยากเข้าห้องน้ำเหรออะไรอย่างเงี้ยอยากเข้าห้องน้ำเหรออะไรอย่างเงี้ยแป้งก็ไม่พูด แล้วแป้งแป้งอ่ะนอนต่อแล้วเหรอ
เออ
ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร
ครับ
จนเช้า
เออเป็นยังไงมันเกิดอะไร
แป้งมาเรียกพี่นกแต่ทำหน้าโกรธอยู่เหมือนเดิมนะ
เออ
เมื่อคืนแกล้งแป้งปะ เราบอกแกล้งตอนไหนอะ
เออ
ก็ตอนเนี้ยตอนที่นอนอยู่แล้วลุกขึ้นมาพร้อมกันน่ะ
อืม
บอก แกล้งอะไร นึกก็ไม่แกล้งอะไรหรอ
อืม
แป้งก็ว่าไม่ได้แกล้ง แล้วสรุปมันอะไรเล่าให้พี่ฟังหน่อย
เออ
แป้งว่าแป้งเจอ พอมันพูดแค่เนี้ยนกก็เลยแบบ พี่ขอโทษ
เออ
พี่ลืมขอ
อ่า
แล้วเจออะไร แป้งมันก็บอกว่า ตอนที่นอนอยู่อ่ะ มันยังไม่ได้หลับเลยนะ
เนาะ
มันยังไม่ได้นอน
ก็คือแบบว่าเอนไปแต่ว่าอะไรไม่ได้เข้าภวังค์ที่จะหลับอะไรเลย
มันไม่หลับใช่
มาแล้ว
ใช่แต่มันนอนตะแค
อืม ครับ
งเข้ากำแพงที่เป็นเสาเนี่ยแหละ
ครับผม
เสร็จแล้วมันก็บอกว่า หลับตา พี่นกก็แกล้งเบียดแป้งนั้นน่ะ
โอ
แล้วชอบแก้ล้งไง
เออ
แกล้งเบียดเบียด มันก็ขยับเบียดเบียด
เออ
มันก็ขยับหนีจนสุดแล้วอะจนสุดติดกำแพงแล้วอะ
เออ ครับ
มันก็ โมโหก็เลยลุกขึ้นมา
อ๋อก็นึกว่าเราแกล้งตอนแรก
แล้วพอลุกขึ้นมาเราดันหัวเราะ
เออก็คิดว่าแกล้งอีก
เราดันหัวเราะไอ้ตื่นพร้อมกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็เลยแบบ แต่พี่นกมันไม่น่าวิ่งไปนั่งท่านั้นได้
ด้วยความรวดเร็ว
แล้วมันไม่เห็นมันท่าไม่ได้อ่ะ
เออ เออเออเออ
แล้วพี่นกดูหน้างงๆมันก็เลยบอกว่าสงสัยเจอ
เออ เออฮะ
เบียดนานละกวนประสาทดึงแขนมั่ง
โหดึงเลยเหรอ
เบียดใช่แกล้งอ่ะ
อืมอืม
คือแต่วันนั้นเขาไม่ได้มาแกล้งเตือนเราไง
ครับเขามาเลย
เราก็ พอรู้ก็เลยแบบโอ๊ยตายแล้วแสดงว่าเราห้ามพลาดเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม
พอบางครั้งอยู่ๆแบบน้องมาพอเราได้ยินเสียงแก๊กแก๊กแก๊ก เราก็จะยกมือละ น้องมันก็งงอะไรอ่ะอ๋อบอกพี่สาวบางครั้งน้องมันก็เลยแบบไม่อยากมานอนแหละ เจอพี่สาว
เจอตลอด
ใช่
ครับ
นั่นแหละก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอประมาณนี้แล้วก็จะมีคนเล่าว่าจริงๆอ่ะเสาวันนี้เป็นเสาตกน้ำมัน
เออ
ตอนสร้างคือปู่เขาสร้างเขาเลือกไม้กันมาเองเขาเลยผูกผ้าไว้แต่
ครับผม อ๋อ
ตอนเด็กคือเราไม่รู้เรื่องไง
อือฮึ
แต่โตมาเรามานั่งคิดหรือเป็นเสาเอกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อืม
แต่เรื่องเราก็ประมาณนี้ที่นกเจอนะแต่ตั้งแต่ที่คือเราระวังเรื่องความห่างของเสาอ่ะ
อือฮึ ครับ
ก็ไม่ได้มาเจอจะมีแค่เตือน
อืมเป็นเสียงเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แล้วก็จะมีแบบคอยช่วยเวลามีขโมยมีอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยแต่เราก็ไม่รู้ว่ามีใครเจออะไรหรือเปล่า
อ๋อเหรอ ครับ
มีขโมยแล้วก็จับได้
ครับ
ตอนปีมีรอยเท้าอะไรเงี้ย
ครับ
เออก็เลยไม่รู้ว่าเขาเจออะไรหรือเปล่าพี่ช่วยอะไรหรือเปล่าพี่สาวว่าช่วยอะไรไหม
อ่าฮะ ครับซึ่งปัจจุบันบ้านหลังนี้ก็ยังอยู่
ค่ะ ยังอยู่
นะครับยังไงเดี๋ยวรบกวนขอรูป
ค่ะ
มาอินเสิร์ต
ได
ใน้ รายการด้วยจะได้เห็นภาพ
ได้
ที่เราเล่าออกไป
แต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วเป็นบ้านร้าง
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าฮะ
ซึ่งตอนนี้เราก็จริงๆเราอยากเข้าไปแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้มันอะไรเกิดขึ้นเพราะเป็นบ้านที่มีเจ้าของอยู่
ใช่ อ่าฮะ ใช่ ตอนนี้ไม่ใช่บ้านของนกละเป็นบ้านของญาตินก
นะฮะ เออ
ซึ่งตอนแรกอ่ะ ลุงเขาไม่ได้กลัว
อืม
แต่อยู่ๆพอถึงวันที่เราคุยกันว่าจะไปถ่าย
อ่าฮะ
ลุงอยู่ๆเขาบอกว่าเขากลัว
อ่างั้นอย่าเลย
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาอะไรหรือเปล่า
งั้นอย่าเลยแสดงว่า เขาก็อาจจะเจอบ้าง
ไม่แน่ใจ แต่ว่าก่อนที่จะมาเล่าเรื่องเนี้ยนกไหว้ขอพี่สาวก่อน
อ่าฮะ ครับ
บอกว่า ถ้าพี่ต้องการยังไงอ่ะก็คือให้บอกให้ทำให้เกิด
อืม
ให้เกิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือบอกด้วยนะ
อืม แสดงว่าอาจจะนั่นแหละทำให้เราไม่ได้ไป
ไม่รู้หรือเปล่าใช่แต่บอกเขาว่าถ้าเกิดนกเล่ายังไงก็
เออ
อย่าโกรธเพราะว่าไม่ได้มารบกวน
อืม อืม
เพราะตอนแรกที่คุยไว้ก็คือแบบว่าอย่าบอกสถานที่เจาะจงเพราะนกกลัวคนไปล่า
เออ
เพราะว่านก
ครับ
พี่สาวเขาจะเป็นคนค่อนข้างอยู่สงบสงบ
ครับ
เออ
เนาะงั้นเดี๋ยวเราใช้เป็นรูปภาพนิ่ง
ได้
เนาะอินเสิร์ตเข้าไปแล้วก็นี่คือเรื่องแรก
ได้ค่ะ
ใช่ไหมครับเห็นได้ข่าวว่ามีเรื่องของเกี่ยวกับอาถรรพ์อะไรไหมอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมมีคน
ใช่เรื่องแรก มี มีเรื่อง
เสียชีวิตเลยใช่ไหมเรื่องนี้
ใช่
เรื่องมันเป็นยังไงฮะเรื่องนี้
พอเรื่องแรกอะเป็นเรื่องที่ทำให้นกเห็นเป็นตัวเป็นตนเรื่องแรก
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มเห็นเจ้าที่เยอะขึ้น
อ๋อ
แต่ไม่ได้เห็นทุกที่นะแต่เห็นหลายที่อย่างเรื่องที่จะเล่าอีกเรื่องหนึ่งเนี้ย
ครับ
ที่นกจะเล่าจริงๆอ่ะ มันเป็นเหมือนค่อนข้าง เป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานมานานแล้วด้วย
อือฮึ
ซึ่งเราอ่ะเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นโดยที่เราไม่รู้มาก่อน
อืมอืม
ว่าที่นั่นอ่ะเป็นตำนาน
ครับ สำหรับแขกรับเชิญจะได้รับเสื้อยืดเฮียนหรือเสื้อสามารถที่ผลิตจำนวนจำกัดไปใส่ท่านละหนึ่งตัว ไม่มีขายต้องมีเรื่องมาเล่าเท่านั้นถึงได้ใส่ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ